AUDI FAMILY
ค่ะออดี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สยาม
สยามไหน สยามสแควร์ โอ้
มีคนฉีดแล้ว
คนเยอะมากนะคะ วันนี้พาตังๆออดี้ชื่ออะไรนะคะ ซัมเมอร์แล้วก็ พี่เฟอร์บี้มาเที่ยว เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า เราเพิ่งมาถึงนะคะ ค่ะวิออดี้โดนแป้งไปแล้วนะคะพี่โต้วันนี้พี่โต้พาเพื่อนมาด้วย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าในสยาม ก็เข้ามาในสยามนะคะ เรามาขอ wristband ติดให้เด็กๆนะคะ เวลาหลงจะได้ โทรตามได้ แม่เหมยเป็นไง เปียกยัง ยังเลย อะไรอะ โอ้เนี่ยของกิน ตรงไหนอะตรงไหนจะมีเปียกอะข้างในนู้นเหรอ
ข้างในใช่
โอเค คะเบอร์เบอร์อะไรอะไม่รู้จักเบอร์แม่เหรอ ไป ไม่มีน้ำนะคะ อันนี้ใส่แว่นเร็ว โอ้ยตอนนี้เด็กๆได้น้ำกันแล้วนะคะ เล่นน้ำกันใหญ่เลย ฉีดเร็วๆฉีดคน อย่าฉีดกันเอง อย่าฉีดกันเองฉีดคน ฉีดตากล้องไม่ได้ค่ะ นี่นี่สู้เลยอ่ะ สู้แล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้ โดนแล้วค่ะ โดนแล้วค่ะโดนสู้แล้วค่ะ เอาเร็วๆฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปต่อเฮ้ยตรงนั้นน้ำเต็มเลย ไปตรงนู้นกันน้ำเต็มเลย เด็กๆไปตรงนู้นกัน ไปฝั่งนู้นกันน้ำเยอะเลย ออดี้เป็นไงคะเปียกชุ่มยัง เปียกชุ่มยัง เปียกชุ่มแล้ว เปียกชุ่มแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ฉีดกันเองแล้ว เปียกชุ่มแล้วนะ พอใจแล้วนะออดี้พอใจยัง พอใจยัง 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 ฮะ พอใจยัง แต่ละคนแสบตาแล้ว ว้าย สู้ต่อไปค่ะ เด็กๆเหนื่อยกันยัง เหนื่อยกันยังคะเหนื่อยกันยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง หิวกันยัง น้ำหมดอีกแล้ว
ยังไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
น้ำหมดอีกแล้ว ต้องหาน้ำอีกแล้ว
น้ำหมดใช่น้ำหมด
น้ำหมดกันอีกแล้ว
น้ำหมดไวมาก
ยิงยิงกันไม่ยั้งเลยนะคะ น้ำหมด สุดยอดเลย ออดี้ไปแล้วค่ะ ไปไป ออดี้
ระมัดระวังทรัพย์สินของตัวเองด้วยนะคะ เนื่องจากคนเยอะมากนะคะ ต้องระมัดระวังทรัพย์สินของตัวเองดูแลตัวเองนะคะ
ออดี้ไหวเปล่า ไหวเปล่า
โดยเฉพาะน้องเล็กๆนะคะที่ผู้ปกครอง
ไม่มีน้ำตอนนี้เราก็มาพักกินไอติมกันแล้ว
ไม่หนาว
กินข้าวเสร็จแล้วก็กินไอติมไม่หนาวเลยใช่ปะ ไม่หนาว
พี่จะทาลิปทำไม พี่มีบัตร
เดี๋ยวเราไปเล่นอะไรต่อ ไปที่ไหนดี
ไปเล่นน้ำที่บ้าน
ที่บ้านเนาะ
เราไหมคะไม่เล่นเล่นแน่นาว
แต่เราจะพาไปฝั่งนู้นสยามพารากอนมันจะมี อะไรไม่รู้อ่ะแต่เราไปดูกัน โอเคปะ พอแล้ว อารมณ์เป็นไงคะ กลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านแล้วนะ กลับบ้าน
เอาไว้เล่นที่บ้านที่บ้านน้ำไม่เย็น
สรุปเดี๋ยวเราไปเล่นที่บ้านใช่ปะ ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ออดี้ไหวเปล่า ออดี้ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวไหว
ตังตังไหวเปล่า
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ตังตังไหวเปล่าตังตังไหวเปล่า
น้ำเย็นนะอย่าไป
ออโต้ไหวเปล่า พี่โต้นี่อยากเล่น งั้นเดี๋ยวเราก็กลับไปเล่นที่บ้านเนาะ
ข้างนอกน้ำเย็น
ใช่ตอนนี้
ที่บ้านน้ำอุ่น
เราก็เราข้ามมาสยามพารากอนแล้วแต่ว่าไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย